สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับชาวยูทูบเบอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Lego Pirates of the Caribbean นะครับนี่นะครับผม นี่มีเรือด้วยนะครับนี่ เรือจากที่ไหนครับ เอ้ยไม่ใช่ เรือโจรสลัด อันนี้เราอยู่ที่ chapter 2 นะครับนี่ กดเข้าไปเลย กดเข้า story เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตีดีดี ตีดีดีตีดีดีตีดีดี แจ็ควิ่งแจ็ควิ่งอ่ะดีดี เฮียมีมังกรด้วยเอามาแล้ว ขโมยเรือ แจ็คกำกับ วิวเทนเนอร์เฮ้ย ทำอะไรวะ มาเชื่อ เออแอะ เออ ไม่ไหวไม่ไหว เออ กูละปวดหัว อ๋อต้องหาไอ้ลูกน้องของเขาอ๋อ เดี๋ยวต้องไปตามหาลูกน้องของแจ็ค นี่พายเรือนี่ และ <coughs> โอ้โห คนเพียบเลย โอ้ไอ้นี่กำลังอาบน้ำดื่มชานี่และ มาถึงแล้ว อ๋อต้องไปตามหาสี่คน มีสี่คน เออ นี่โดนฉลามไอ้เหี้ยเหี้ยลงน้ำโดนฉลามได้ เอ้ยเฮียขึ้นบกไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย ฟันเข้าไปฟันเข้าไป เดี๋ยว ลองดิปึ๊บนี่ นี่ตบตบ <laughs> เฮียตบได้ด้วยเฮีย นี่ตบปลานี่ตบด้วยปลา เออ ไปไหนนี่ไปไหนนี่ไปไหนดีว้า ไอ้เหี้ยตกปลา ว่าโยนปลานี่ทิ้งแม่งไง วืบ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 วิ่งไฟไฟว่า เฮียเป็นกัปตันเฮียกัปตันเจสเปโร่แบบเดินเซเลย ว้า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 เฮีย เล่นนะกูเล่นนะไอ้เฮียโดนตบเฮียโดนตบด้วย โอ้แม่สาวน้อยโอ้แม่สาวน้อย เฮียโดนตบเฉยเลยกู ว้าว้า น่าสงสารจังเลยเด็กน้อยต้องกินข้าวเปล่าๆไปทั้งชีวิตมาเอากับพี่ไหมน้อง นี่เจอเทียนนะเจอไฟ จุดระเบิด ปล่อยกระสุนปล่อยกระสุน ยิง ปั้งนี่พังประตู พังประตูแล้ว เข้าไปเลยแจ๊คเข้าไปเลย ไหนวะ What you for? What you for? Hey, can you take me for my help? Get you for where you go? <coughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวว่า นี่ฟันดาบนี่มีดาบด้วย อ๋อต้องใช้เทียน ต้องไปหาเทียนมาจากไหนวะเนี่ย ด้วย What the fuck? Hey, can you take me for my help? The for the for the for the for what? What the for? Hey, can you send me some straw? นี่เป็นวิลเทอร์เนอร์ไว้นี่เพื่อนพระเอกน้องพระเอก ว่า เหี้ยนี่ติดบ่อ เหี้ยนี่ติดบ่ออยู่ จะช่วยมันยังไงวะเนี่ย เดี๋ยว ล้อก่อนนี่เอาล้อไปใส่ ไปเลยแจ็คไปเลยแจ็คสเปโร่ I am Captain Jack Sparrow ฮือฮ่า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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อึบดึบนี่ อ๋อเอาแอปเปิลหาแอปเปิลให้กินให้ม้ามากินเดี๋ยวแอปเปิลอยู่ไหนวะแอปเปิลสีเขียวๆอ่ะ อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วอันนี้แอปเปิลเขียวแอปเปิลเขียว อ่ะแดง อ่ะแดงเข้าไปอ่ะ นี่ต้องขี่นี่ขี่ ติ๊บติ๊บ นี่ลากมันออกมาปุ๊บนี่นี่ นี่อัศวินขี่ม้าขาวนี่ ว้า ไปเลยแจ็คไปเลย ว้า นี่เก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญนี่ ทำลายเลโก้นี่ทำลายตัวเลโก้ว้าว้าว้า นี่ทำลายของเล่น อีนี่ล็อกประตูด้วยอี อันนี้สีแดงๆนี่ก็คือซ่อม เหมือนแบบ ซ่อมไม่เลย นี่ต่อที่ซอนี่รีบประกอบเลยประกอบแม่ง เวิบนี่นี่ตัดใบไม้นี่ นี่เวิบนี่สลับร่าง อู้ ทะเลช่างสวยเหลือเกิน มันจ้าเสียเหลือเกินโอ้โห นี่แอปเปิลนี่แอปเปิลเขียวนี่โยนแม่ง โอ้หมูอีหมูอีหมูอีตะมดตัวมึงมาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยขี่แม่งไงเฮีย เฮียขี่หมูแล้วเฮียขี่หมูแล้วท่านผู้ชมนี่ เออหมูอีหมู อีอ้วน เฮียด่าหมูแล้ว เรียกประกอบเลยเฮีย อันนี้ไม่ทำอะไรวะ ฮะไม่ทำอะไร ปึ๊บปึ๊บดึงดึงดึง เชียวเชียวเชียวเชียงเชียงเชียง อะโจนี่จัวแม่งอ๋อไม่ได้ อ๋อมันต้องใช้ อ๋อถังนะถังน้ำอ๋อ อ่ะวางไว้ตรงเขียวๆนี่อ่ะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็เติมน้ำนี่ กรอกน้ำนี่ แล้วก็ไว้ที่ตรงนี้อ่ะที่เดิมอ่ะ นี่เตือนนี่ ลากหน้าเลย นี่อันนี้ก็คือลูกน้องของแจ็คนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่ก็ชื่ออะไรนะชื่อกิฟส์ชื่อกิฟส์ชื่อกิฟส์ในหนังนะ โอ้หมูก็ฉีดสเปรย์เลยทุกคน อ๋ออันนี้กิฟส์นี่แบบว่า จะประดิษฐ์แบบว่าซ่อมแบบ ซ่อมประดิษฐ์ได้เก่ง อันนี้เอาไว้ขุดทรายอ่ะ You are not alone I am here with you นี่ผมคือกัปตันนี่ผมคือลูกน้องของกิฟส์นี่ผมคือกิฟส์นี่ เป็นผู้ช่วยของกัปตันแจ็คสเปโร่เฟืบบุนี่ อ่ะ ใช้ไม่ได้เดี๋ยวอันนี้ใช้ไม่ได้เดี๋ยวนะ โอ้มีหมูก็โอ้โหไอหมูก็นอนอยู่สบายๆเนอะ อ๋อน่าจะอันนี้ได้ไอสีแดงๆนี่ซ่อมเลยอ่ะประกอบแม่งประกอบนี่ ประกอบซะ ชวบนี่ประตูจงเปิด นี่เปิดแหกออกมาแล้ว อ่ะซ่อมนี่ สับซ่อมแม่งเลย ชิบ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  นี่เก็บน้ำเงินนี่ ข้างในท้องแน่เลย อ๋อไฟอ่ะ นี่จุปาทะนี่จุปาทะ จุปาทะแม่งเลย ปึ๊บ เปี้ยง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  สลาย อ๋ออันนี้ทางเข้านี่อ๋อทางเข้าอยู่นี่ ข้างในคืออะไรวะ ประตูปิดซะแล้ว เวิบนี่ ส่องไฟอ้าว ไม่มีไฟว่ะ เนี่ยเจอแล้วคนหนึ่งนี่ ต้องใช้แจ็คเดี๋ยวนะ กดแซ่ มันต้องทำยังไงวะ งง มันต้องกดแซ่แล้วยังไงต่อ ไอ้ก็งงไอ้ก็ไม่รู้ เดี๋ยว ไอ้ก็กดมั่วๆแล้วกูเฮีย วันนี้กดมั่วนะ เฮียหนีไปแล้ว ปึ๊บนี่ ปึ๊บนี่ตามรอยนี่ตามนี่ใช้เข็มทิศแม่ง เอาอย่างนี้ก็ไม่ใช่ อ๋อนี่เจอปืนนี่ใช้ปืน นี่ปึ๊บนี่ นี่โอ้โหปืนใหญ่ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ยังมันต้องทำยังไงวะ อ๋อส่งให้ปืนไอ้คนแคทนี่ ได้สมาชิกคนหนึ่งแล้วได้สองคนแล้ว ปึ๊บนี่มุดเข้าไปนี่ อันนี้เป็นตัวมุก เดี๋ยวนะ ปึ๊บ โอ้ยิงกระเด็นเลยยิงเลย กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม กลับไปที่เดิมแล้วยังไงต่อนะ ไปเฮียมาแล้วมาแล้วเฮียมาแล้วโอ้โหอย่างเท่เฮีย เปิ้ลยิงโอ้โห ยิงปั๊บกระเด็นเลยเฮีย เฮ้ยไอ้ ช่างช่างช่างอ่ะโชอ่ะจ้าจ้าโชโชแม่งไอ้เฮีย ปีนขึ้นไป เหลืออีกสองคน เดี๋ยวนะเหลืออีกสองคนนะทุกคน กัปตันกิฟส์นี่ ซ่อมปัญจนี่ซ่อมประกอบเลโก้ คมไฟ คนไฟลอย โอ้โหมีหนูตัวเล็กๆด้วยท่านผู้ชมนี่มีหนูตัวสีแดง เฮียมีคนกำลังเต้นอย่างเมามอยเฮียเมาอยู่น่าจะเมา ปีนนะถึงได้ แล้ว ปั๊บนี่ว้า เดี๋ยวนะ เนี่ยแล้วยังไงต่อวะ เฮ้ยเดี๋ยวเราเป็นคนแคทดิ <coughs> ป๊าบนี่อีเตี้ยมา นี่พี่เตี้ยมาแล้วป๊าบนี่ โอ้โหได้เงินได้ทองไว้เฮียทุกคนได้ ป๊าบ เฮียไอ้นี่ตัวกระเด็นนะเฮีย นะเข้าไป นะเจอใครไหมเจอใครไหม คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงสมัยนี้ ไว้ไเฮียจะเอาเหรอจะเอากูเหรอฮะ ไว้นี่โอ้โหต่อยปุ๊บกระเด็นปั๊บเลยทุกคน <laughs> ฮะเจ๊จะเอาอะไรวะเฮ้ย เจ๊เอาอะไร อะไรวะ เพชรสีแดงเหรอ อะไรวะต้องหาเพชรสีแดงจาก ตรงไหนวะ เพชรแดง ตรงนี้ป่ะใช่ป่ะวะ นี่ไงเจอแล้วนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เก็บปุ๊บ นี่มอบให้เธอตัวเอง โว้ มาเป็นสมาชิก พูดเดียวกับเราเธอปึ๊บ มาเลยเจ๊ไปเลยจ้า เฟื่อชับชับนี่ ชาปีบชับปึ๊บปึ๊บนี่ ชับนี่ โอ้โหเจ๊อย่างเก่งเลยเฮียเจ๊ เฮ้ยต้องปิดน้ำต้องปิดหน้าต่างเลยต้องปิดหน้าต่าง อ่ะ ปิดให้หมดนี่ปิดทั้งสองด้านน่ะ เฮีย เฮียคู่อะไรมาเว้ย อุ้ย เดี๋ยวต้องใช้อีเตี้ยอีเตี้ยอีเตี้ย ปะมาไอเตี้ยปึ๊บนี่ นะเอ้ยเฮียกดผิดเดี๋ยวนะ เฮ้ยขอลองไปทางนี้ดิอ่ะทางนี้ปึ๊บ กระโดดนี่โหอย่างสวยอ่ะเจ๊ โอ้โห ชัดดาบได้สวยมากเลยเจ๊เนี่ย ปึ๊บนี่ดันกล่องนี่ สลายไปเลย โอ้ข้างบนมีทองด้วยเฮียแล้วก็มีขวดน้ำด้วย โอ้ไอ้นี่ขึ้นมาเต้นได้ไงวะ อ่ะอันนี้ก็หลับอีกอ่ะ หลับอย่างเดียว งานการไม่ต้องทำเลย ปีนนี่ปุ๊บ กระโดดอย่างเฟี้ยวเลยเจ๊อ่ะ เอ้ยเฮียเข้าผิด มันก็ที่เดิมนี่หว่าไม่ใช่ ไปตรงไหนดีตรง อ่ะ วางที่ตรงเขียวนี่อ่ะอลิซาเบธอลิซาวอน ว่ากิกาว่ามึงมาทำไมวะ เจอคนหนึ่งแล้วอันนี้เป็น คนสุดท้ายแล้วอ่ะ นกแก้ว อ๋อสงสัยต้องดันกล่องนี่ ท่านผู้ชม ไอตัว Lego Pirates of the Caribbean น่ะ มันมีอะไรแบบให้น่าลองเล่นมากเลยทุกคน แบบว่า เกม Lego Pirates of the Caribbean เนี่ยผมนึกถึงแบบเล่นไอตัวต่อ Lego แบบเล่นเป็นของเล่น จำได้เลยในสมัยเด็ก ในสมัยตอนเด็กๆ โอ้โหอยู่คมไฟเว้ยเฮ้ย สงสัยต้องกระโดดปึ๊บปึ๊บนี่ถล่มแม่งไง ได้นกกลับมาแล้ว ครบแล้ว ทั้งสี่คนครบแล้ว ตอนนี้ต้องทำยังไงต่อวะ ฮะ อ๋อกลับไปที่เรือกลับไปที่เดิม เดี๋ยวต้องกลับไปที่เดิมทุกคน วิ่ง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 แจ็ควิ่ง <coughs> ว้าโอ้โหวิ่งอย่างแบบต่อแต่ต่อแต่เลยไอ้แจ็ค แจ็คเบคาร์บอย นี่ถึงบนเรือแล้ว เข้าไปที่เรือปุ๊บ โดดโดดปุ๊บ อันนี้อยู่แบบ cutscene นะทุกคน เฮียไอ้แจ็คโดนตบเลย เอาอันนี้ก็ต่อย ถีบไข่ แจ็ค โดนถีบไข่ กลับไปทำงาน อันนี้กลับมาฝั่งของตัวร้ายนี่ โอ้อันนี้นางเอกเนี่ยโอ้กำลังแดกอยู่โอ้กำลังเมามันอยู่ โอ้ของกินเพียบ แหมเฮียฟังกูบ้าง นางเอกก็ไม่สนนะกูจะแดก แดกไก่ เอามา ไอ้ตัวร้ายนี่ก็จะเล่าเรื่อง อ๋อมีเผ่านี่อ๋อมีเผ่า เผ่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อมีเงินอ๋อมีทองมีเงินเป็นหัวกะโหลกด้วยอ๋อเก็บไว้มานานแล้ว อ๋อตอนนั้นเหมือนโดนคำตอนนั้นเหมือนโดนคำสาปอ๋อ โดนคำสาป พระจันทร์พระอาทิตย์อ๋อถ้าพระจันทร์ก็กลายเป็นผีกะโหลกอ่ะ อ๋อแจ็ค อ๋อผ่านไอ้แจ็คด้วยตกน้ำเลย ไอ้แจ็คติดเกาะด้วย ตอนเช้ากลายเป็นคนปกติ แต่พอเป็นพระจันทร์นี่อ๋อกลายเป็นผีพวกกะโหลกอ่ะอ๋อ อันนี้พ่อของวิลเทอร์เนอร์อ๋อ เอาเหรียญกะโหลกไว้ให้กับวิลเทอร์เนอร์อ๋อลูกชายอ๋อ เอาไงดีหนีดิ โอ้โหคนบนเรือนี่เฮียมีผี เต็มไปหมดเลยเฮีย ตัวร้ายก็เช่นเดียวกัน <laughs> โอ้ยเล่นจนสุขเมามันนะทุกคน มิสเตอร์กิฟส์นี่ได้แล้วคนหนึ่ง ก็ทอน อะไรนะคอทอน มาที่ Two Pirate ได้66เปอร์อ๋อ ได้100,000อ่ะ ได้ปืนแล้วก็ได้ แอปเปิลเขียวแล้วก็ เพชรสีแดง mini kit โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมก็เล่นแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันอีก part หน้านะครับ